สวัสดีครับเนสกับผมสำหรับวันนี้ครับในที่สุดก็ถึงเวลานี้กันแล้ว กับการนำ V2 ของเรานะครับมาประกอบร่างเข้ากับชุดเกราะครับทั้ง Assault นะครับแล้วก็ทาง Buster ครับให้กลายเป็น V2 Gundam ร่างสุดยอดนะครับกับร่าง V2 Assault Buster นะครับที่เป็นร่างที่ทรงพลังมากๆนะครับมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกราะ iField นะครับไม่ว่าจะเป็นปืน Buster Rifle iField นะครับติดแขนทุกอย่างเรียกได้ว่ามีหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างนี้เนี่ยเก่งมากๆนะครับในเรื่อง แต่ว่าข้อเสียหลักของร่างนี้ครับก็คือกินพลังงานเยอะแบบเยอะมหาศาลนะครับทำให้ประสิทธิภาพการทำงานหุ่นเนี่ยทำงานได้เต็มที่ไม่เป็นเวลานานนะครับโอเคแต่ว่ายังไงครับก่อนจะเริ่ม Review ผมจะมาขอโทษเรื่องหนึ่งก่อนก็คือเรื่องที่ว่าผม Review ตัว Buster นะครับ V2 Buster เนี่ยเมื่อวานนี้ผมลืมถอดเกราะเอวของ Assault ออกนะครับเพราะงั้นเกราะมันจะติดอยู่แบบนี้อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับก็คืออัดวิดีโอเสร็จปุ๊บลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเพิ่งมาเห็นนะครับแต่ว่าถอดปีกตรงนี้ไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าเกราะข้างหลังผมมันอาจจะหักได้นะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่ายังไงครับโอเคเรามาเริ่มประกอบร่างกันดีกว่าครับให้กลายเป็น V2 Assault Buster นะครับผม โอเคก่อนอื่นครับมาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นเห็นอย่างที่เห็นนะครับโอเคก็คือติดอาวุธ2อย่างเข้าด้วยกันนะครับพูดง่ายๆคือแบบง่ายๆเลยก็คือรวมมันทั้งหมดเข้าเป็นอันเดียวนะครับคือยัดทั้งหมดเข้าไปด้วยกันนะครับเป็นร่างนี้นะครับในเกมกับ V2 Assault Buster นะครับซึ่งอันนี้ในเกมภาค G Generation DS เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจข้อมูลนะถ้าผมพูดผิดช่วยแก้ด้วยก็คือถ้าเกิดเอา Buster Gundam กับ Duel Assault อะครับเอา2ตัวนี้พอนะมารวมร่างกันจะกลายเป็น V2 Assault Buster เลยนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจำถูกไหมต้องมี V2 ด้วยไหมหรือว่าแค่2ตัวนี้พอนะอันนี้ใครจำได้บอกผมด้วยนะครับโอเค แต่ยังไงก็เรามาประกอบร่างกันดีกว่าครับผมซึ่งวิธีการประกอบครับมันคือการเอาเกราะทุกอย่างเนี่ยยัดเข้าด้วยกันนะครับซึ่งโอเคอย่างแรกสุดเกราะเอวครับอันนี้ของ Buster เนอะอันนี้ของ Assault เนอะเราจะนำมาประกบเข้าด้วยกันนะครับชึบ แบบนี้ให้แน่นนะครับก็จะกลายเป็นเกราะเอวแบบนี้เนอะแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ส่วนนี้ถ้าเกิดถามว่าทำไมผมถึงไม่ถอดเกราะหลังออกเนื่องจาก กันหักนะครับเมื่อกี้จริงๆจะถอดแล้วล่ะแต่ว่า ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่นะครับเราต้องติดกาวใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคติดเกราะหลังเรียบร้อยท่อนล่างครับแล้วก็ติดเกราะเอวเข้าไปชึบซึ่งอันนี้จริงผมลืมบอกไปตัวเกราะเอวเนี่ยครับจริงๆมันเป็นปืนด้วยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนรุ่นเดียวกับ F91 หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่คือสามารถยิงบีมได้นะยิงบีมเบายิงบีมแรงได้หมดนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกราะเอวที่ดีมากๆโอเคส่วนล่างเรียบร้อยนะครับทีนี้ส่วนถัดไปครับก็ ส่วนแขนข้างนี้ต้องติดโล่นะซึ่งแน่นอนครับวิธีติดโล่เหมือนเดิมดึงออกแล้วก็ ใส่โล่เข้าไปชึบแล้วก็ค่อยๆใส่กลับเข้าไปนะครับ แบบนี้โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยการติดตั้งโล่ ต่อไปเกาะไหล่ครับ อันนี้ต้องยกลงนิดนึงแล้วก็ใส่ชึบ อันนี้ยกลงนิดนึงแล้วก็ใส่ ชึบแบบนี้นะครับสุดท้ายก็ ใส่ปืนนะครับ ส่วนปีกเนี่ยเราใส่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับกับ V2 Assault Buster Gundam นะครับ ร่างติดเกราะ Full Armor ของ V2 ครับ ที่เรียกได้ว่ามีอาวุธครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น High Mega Launcher ที่แขน Mega Launcher ที่ไหล่นะครับ Beam Shotgun ฝั่งนี้นะครับโล่ i-Field 2 อันที่ไหล่นะครับ ปืน VSBR นะครับ น่าจะเป็นชื่อนี้มั้งที่เอวนะครับ แล้วก็ในส่วนของโล่ที่เป็นโล่ i-Field นะครับ รวมถึงตัว Minovsky Drive ครับ ก็ยังสามารถทำงานได้สมบูรณ์เลย เรียกว่าเป็นหุ่นที่เก่งมากๆนะครับ ทั้งการโจมตีทั้งการป้องกันนะครับ ร่างนี้คือที่สุดแล้วนะครับของการบุกทะลวงอีกฝ่ายนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับว่าอย่างที่บอกไปช่วงต้นครับว่าจริงๆร่างนี้เนี่ยกินพลังงานแบบกินพลังงานเยอะมากๆนะครับ เนื่องจากว่าดูเกราะที่ติดสิครับ คือมีอาวุธทุกอย่างครับ มันก็เลยกินพลังงานเยอะทั้งต้อง Generation I-Field ทั้งต้องเปิด Minovsky ได้ทั้งต้องเอาพลังงานไปยิงปืนอีกนะครับ ร่างนี้ก็เลยใช้งานได้ไม่นานนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมัน เหมือนจะไม่มี time limit บอกนะครับ แต่จริงๆคือมันแค่เขียนไว้ว่าแบบใช้งานได้ไม่นานนะ แต่ว่าร่างนี้ครับก็แน่นอนว่าหุ่นจะช้าลงมากเนื่องจากติดอาวุธหนักมากๆนะครับ แต่ว่าก็คือเป็นร่างที่เหมือนกับว่าโอเคแหละ ในเมื่อต้องการพลังทำลายล้างที่สูงมากๆ การจะทำให้หุ่นเนี่ยช้าลงหรือการทำให้หุ่นทำงานน้อยลงเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ครับ อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยเนอะคือบางคนสงสัยว่าแล้ว V2 เนี่ยมันมีร่างพัฒนาต่อไหมคำตอบคือมีครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นเกมอะไร แต่ว่ามีนะ ไม่ได้ออกของเล่นเลย ชื่อว่า Victory 3 Gundam นะครับ หรือ Gundam V3 นั่นเอง ร่างนี้จริงๆ สามารถ search Google หาภาพได้เลยนะ มันจะเป็นภาพของหุ่น SD ตัวหนึ่งนะครับ เขียนว่า V3 Gundam ตัวนั้นมาจากเกม แต่ว่าผมไม่มีข้อมูลอะไรกับมันเลยนะครับ คือเคยเห็นภาพเฉยๆเลยนะครับ ไม่รู้อะไรมาก รู้แค่ว่ามีเฉยๆนะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ รู้แค่นี้จริงๆ โอเคครับ ซึ่งนี่แหละครับก็คือ Victory 2 Assault Buster Gundam นะครับ ร่างสุดยอดของ V2 Gundam ครับ แล้วก็บอกว่าเป็นร่างที่ของเล่นครับ อันนี้ทำออกมาได้สวยนะ เหมือนจริงมากๆ คือดูเป็นการติดเกราะที่ครบทรงพลังมากๆนะครับ รวมถึงจะว่าไงดีล่ะ ร่างนี้แหละครับ คืออดีตร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของยุค UC จริงๆนะครับ นี่คืออดีตหุ่นที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าติดเกราะทุกอย่างครบถ้วนครับ อลังการมากนะครับผม นี่ครับนี่แหละครับก็คือการ Review ของ V2 Assault Buster Gundam นะครับ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย